สวัสดีวันเสาร์ที่สิบสองเนอะตอนนี้ช่างชาติก็ เอ่อรับงานอีกหนึ่งงานเข้ามานะเช้าบอกเดี๋ยวเย็นมาเอาพี่บอกอ่ะฮะ เป็นอะไรบอกอาการก็คือเวลาติดเครื่องปั๊บนี่ใบพัดหมุนเลยนะหมุนตลอดเลยไม่อยู่เลยนะ แต่เครื่องติดได้ไม่เป็นไรช่างชาติก็บอกโอ้ไม่มีอะไรหรอกน่าจะสปริงขาดนะ เจ้าของเขาก็เลยเอาเนี่ย เอาคลัตช์เก่ามาให้แต่เขามีสองเครื่องเนาะว่าเป็นอะไรเดี๋ยวช่างชาติก็ทำการถอดดูส่วนมากสปริงตัวนี้จะขาด พอขาดปั๊บเนี่ยเขาจะเข้าไปล็อกข้างในเนี่ยแล้วตัวนี้ก็จะเหวี่ยงตลอดเนี่ยปกติตัวนี้ต้องเป็นแรงเหวี่ยงถ้าเครื่องไม่หมุนรอบจัดก็คือมันจะไม่ไม่เหวี่ยงไงเนาะอันนี้เหวี่ยงตลอดเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเป็นอะไรมาติดตามก็ตอนนี้ช่างชาติทำการถอดออกมาแล้วเนาะเนี่ยน็อตหกเหลี่ยมนะเนี่ยสี่ตัวไม่มีอะไรใช้หกเหลี่ยมถอดเนาะ ก็อย่างที่คิดไว้เป๊ะ <coughs> นะอาการนี้เจอบ่อยถ้าใครเจออาการนี้นะก็เช็คตรงนี้ก่อนเลยเนี่ยไม่ต้องไปเช็คอะไรเนี่ยเห็นไหม เนี่ย สปริงหัก อย่างที่คิดไว้เนี่ยเห็นไหม เนี่ย เนี่ยเขาหักออกมาเงี้ยเนี่ยปกติเขาจะล็อกอย่างนี้นะ อ่าแล้วคลัตช์ก็หมดแล้วด้วยเนี่ยเห็นไหมพวกนี้ถ้าคลัตช์หมดแล้วแรงเหวี่ยงสปริงก็จะเหวี่ยงเยอะเกินไปแล้วทำให้สปริงหักนะ อืมถ้าคลัตช์หมดก็รีบเปลี่ยนซะไม่งั้นจะกินสปริงเปลืองมากเลยจะคิดว่าเปลี่ยนสปริงอย่างเดียวไม่หายนะเพราะคลัตช์หมดนี่ไง เนี่ยคลัตช์หมดก็ถึงเนี่ยเนี่ย บางเฉียบไปถึงเหล็กแล้วนะ ถึงเหล็กอลูมิเนียมแล้วถึงเหล็กแล้วนะนี่เหล็กนะ อืมเดี๋ยวชาติก็จะถอดน็อตตัวนี้ออกมาตัวหนึ่งนะถอดออกมาแล้วก็เอาตัวนี้เปลี่ยนเข้าไปเลย นะเจ้าของเขามาให้ก็ให้ใช้ตัวนี้ไปก่อนเนาะ อืมก็อย่างที่คิดไว้นะเดี๋ยวถอดตัวนี้ ก็คงไม่ได้ถอดให้ดูได้แต่บอกว่าอาการว่ายังไงนะนี่ก็หกเหลี่ยมเนี่ย ก็ใช้ตัวที่คมๆหน่อยนะอืมแล้วก็ล็อกซะนะเดี๋ยวติดตาม วิธีถอดเนาะเนี่ยก็เอาน้ำมันหยอดนะเบนซินอ่ะนะเนี่ย หยอดเข้าไปเงี้ยนะหยอดเสร็จปั๊บเราก็ หกเหลี่ยมนะหกเหลี่ยมถอดเนี่ยหมุนตามใช่ไหม แล้วก็ถอดหัวเทียน อ่าถอดหัวเทียนออกก่อนนะหมุนตามนะเดี๋ยวลองไปทำวิธีช่างชาติดูนะช่างชาติก็ทำแบบนี้แหละนะก็ไม่มีอะไรหรอกถ้าทำแบบนี้ก็ออกอ่ะไม่มีอะไรไม่เห็นออกเลยมันก็ออกหมดอ่ะ <laughs> เนี่ยแล้วก็เอา เอาเอ่อ <coughs> อันนี้ใส่เข้าไปเนี่ย เหล็กอะไรก็ได้น็อตอะไรก็ได้นะใส่เข้าไปนะแล้วก็หมุน แล้วก็ลูกสูบเขาจะมาล็อกไงเนี่ยเขาจะล็อกแล้วเห็นไหม อ่าเนี่ยเขาจะล็อกแล้วล็อกแล้วเขาเขาจะมายันกับข้างบนไว้เลยแหละนะ มันครบไม่แน่นจนกว่าข้อจะคดออกมา <laughs> เออก็ชาติทำอย่างนี้ตลอดก็ไม่เห็นเป็นไรเลยเนี่ยเห็นไหมออกแล้วเห็นไหม เนี่ย ออกแล้ว เขาไม่ได้แน่นขนาดนั้นแค่เอาไปขัดขัดไว้ไม่ให้เขาวิ่งตามไม่เฉยเนาะบางทีกลัวมัน แตกมันหักมันโอ้ยถ้าแน่นเกินไปก็ต้องหาวิธีอื่นดิเนาะ ถ้าอย่างนี้ออกก็คือออกเลยเนี่ยเห็นไหมออกแล้ว อ่าเราออกแล้วทำไงอ่ะเนี่ย อ่ะก็เนี่ยหยอดเข้าไปอย่างเงี้ยนะ ชาติเราถ้ามือเดียวถ้าสองมือจะเร็วไงนี่มือเดียวก็เลยจะทำให้ดูเป็นตัวอย่างว่าเออทำแบบนี้แหละนะ เนี่ย <coughs> เบนซินเราหยอดเข้าไปก่อนหยอดเข้าไปนะ แล้วก็ถ้าใครดูคลิปเก่าๆช่างชาตินะก็เอาน็อตใส่เข้าไปอ่ะแล้วตีเลย นะ เนี่ยเอาน็อตใส่เข้าไปแล้วเอาค้อนตีเลยเอามือจับเนี่ยตีรถตุ๊กเลยก็ไปดูคลิปเก่าๆได้แต่คลิปนี้เดี๋ยวชาติถอดก่อนมาติดตามเนี่ยช่างชาติหาน็อตมาได้แล้วนะหลังจากคลายน็อตตัวนั้นออกนะหกเหลี่ยมนะนี่นะ อืมคลายออกเสร็จปั๊บก็หาน็อตอะไรเก่าๆอ่ะนะมาใส่นี่นะเนี่ยเกลียวเดียวกันนะเอาเบอร์สิบอ่ะนะเนี่ยใส่ไหม เนี่ยใส่เข้าไปเงี้ยน้ำมันหยอดไว้ก่อนนะเมื่อกี้ช่างชาติน้ำมันหยอดหรอนะ เนี่ยเราก็หยอดเนี่ยนะเออ เนี่ยน้ำมันหยอดเงี้ยเอาเอาเกลียวนี่ใส่ไว้นะ ใส่ไว้สักครึ่งเกลียวนะสักสักสิบเกลียวก็ได้นะ แล้วก็เอามือจับไอ้เนี่ย ยกขึ้นนะหรือเอา ไอ้ควงเล็กๆก็งัดไว้ก็ได้กันตรงที่หนาๆไปปางเดี๋ยวแตกนะลองมือจับดูก่อนเผื่อออกนะพอจับเสร็จปั๊บเราก็ตีไง อย่างเงี้ย เงี้ย เนี่ยตีเงี้ยเห็นไหม เนี่ยแล้วเขาก็ เนี่ยก็หลุดเห็นไหมหลุดแล้วเนี่ย อ่าเนี่ยเห็นไหมฝุ่นเต็มเลย <laughs> แต่มันก็หลุดมันไม่มีอะไรหรอกก็เป็น taper ไง เนี่ย taper ถ้าแน่นก็คือแน่นเลยถ้าขยับตัวได้นิดก็คือหลุดป๊อกเลยเนาะเนี่ยถึงเหล็กเลย เห็นไหม เออชาติบอกเราถึงเหล็กหมดแล้วถ้าตัวนี้ถึงเหล็กนะไอ้ สปริงอ่ะที่หักอ่ะเนี่ย เขาจะยืดมากเกินไปปกติเขายืดตัวนิดเดียวเองคาจะทำงานแล้วนี่เขายืดยืดเกินอ่ะ เจ้าของก็ไม่รู้เนาะต่อพังอะไรถึงมาหาช่างอ่ะ ก็เดี๋ยวช่างชาติก็จะถอดตัวนั้นใช้วิธีเดียวกันเดี๋ยวจะมาประกอบให้ดูว่าเป็นยังไงมาติดตามอันนี้ช่างจ้าทำการถอดไอ้ตัวนี้มาแล้วไอ้ตัวสำรองอ่ะนะอ่ะเป่าตัวนี้ เป่านิดหน่อยนะ อืมเนี่ย ตัวสำรองเนี่ยที่เขามาให้ตัวนี้เขาจะมีลิ่มนะเนี่ยเขาจะมีลิ่มอย่างเงี้ย นะแต่ไอ้ตัวนี้ไม่มี นะ อืมตัวนี้ไม่มีลิ่มอ่าไม่มีก็ไม่เป็นไรเป็น taper อย่างที่ชาติบอกนะ taper อย่างเงี้ยนะแล้วก็ใส่เข้าไปไม่ต้องทาอะไรนะเออเพราะว่าเขาอยู่กับฝุ่นอยู่กับคลัตช์นะ ไอ้ตัวนี้ก็ทิ้ง เนี่ยใช้ไม่ได้หรอกเดี๋ยวช่างชาหนักกิโลใหม่หน่อยแล้วบอกเฮ้ยเดี๋ยวพี่ขอชั่งกิโลนะเอาไปทำไมอ่ะเอาไปใช้ไม่ได้แล้วดูดิถึงเหล็กเลยอืมอันนี้ให้กลับเพราะว่าเอาเป็นอะไรได้นะ ก็ใครเล่นรุ่นไหนก็เล่นรุ่นนั้นทั้งชาติบอกเลยเล่นสี่หนึ่งก็เล่นสี่หนึ่งเวลาเสียนะ เอาอะไรมาผสมกันนะ อืมมาผสมกันได้ อืมนั่นไงงานเข้าอีกแล้วนะเป็นชีวิตประจำวันไม่ต้องตกใจนะ ชาติอยู่ประจำตรงนี้แหละต้องเข้าใจอืม ก็ใส่เข้าไปนะเหมือนเดิม เราถอดมาแล้วก็ประกอบไปอย่างนั้น นะ เนี่ย ก็ขั้นตอนประกอบก็เหมือนเดิมนะก็ใส่ไอ้ เออน็อตเข้าไปนะ อันนี้เป็นหกเหลี่ยมนะอ่ะก็ใส่หกเหลี่ยมไปของเขาเป็นเบอร์สิบ นะเออเราก็ใส่หกเหลี่ยมพวกหกเหลี่ยมก็ใส่หกเหลี่ยมนี่แหละนะ อืม ยายข้างบ้านเขาจามหน่อยไม่ต้องไปสนใจหรอกนะ เดี๋ยวเขาเพิ่งตกใจแผ่นดินไหวนะ ยังไม่หายตกใจเลยยายข้างบ้านนั่นแหละอืมเดี๋ยวก็ใส่นี้เหมือนเดิมนะเอาเสียบเข้าไปนะ เนี่ย ถอดมาไงก็ใส่อย่างนั้นนะ เสียบเข้าไปเงี้ยแล้วก็ลองดูนะเออแบบทำแบบง่ายๆแบบบ้านๆเลยไม่ต้องไปอะไรมากมาย จะเอาอันนี้ไปเขี่ยอีกแล้วอ่ะเอาลองดู นะถ้ากับมือเดียวจะทำให้ดู อย่างเงี้ย นี่ล็อกนะล็อกแน่นนะ แต่ช่างชาติต้องต้องให้เข้าไปอยู่ในล็อกนะ ให้มั่นใจว่าเข้าอะไรเข้าไปแล้วนี่นี่เข้าไปแล้วอ่ะ หลังจากนั้นเราก็ อึ๊บ อ่า ล็อก แต่ให้ให้เขาล็อกดีๆนะอย่าให้เขาไปล็อกกับสาย เขาเรียกสายอะไรสายดึงนะ เดี๋ยวสายดึงขาดนะเอาเอาจังหวะให้เขาให้ได้หาจังหวะเอาเองแล้วกันนะช่างชาติแนะนำได้ตอนนี้แหละเพราะมือเดียวด้วยมา ก็ใช้วิธีนี้แหละเราล็อกให้แน่นนะ ล็อกแน่นก็คือออกแรงอึบอึบหน่อยนะนะอึบอึบอย่างนี้นะเออ ก็ไม่มีอะไร ใส่น็อตสี่ตัวเดี๋ยวมาฟังเสียงกันนะเป็นไงตอนนี้ช่างชาทำการสตาร์ทเสร็จแล้วเห็นไหมใส่ประกอบเสร็จเรียบร้อยใบไม่หมุนนะ อืมแต่ว่าถ้าให้ดีกว่านี้เปลี่ยนชามตัวหนึ่งนะ อ่าอันนี้ก็คือของเก่าเนาะสรุปแล้วก็จบไม่มีอะไรอย่างที่คิดสปริงหักเนาะ อืมก็คลิปนี้ไม่ไรเหมือนเดิม ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะ กดกระดิ่ง นะเพื่อช่างชาติได้มีกำลังใจที่ทำคลิปไง ฝนก็ตกด้วยเนาะเป็นหวัดสองวันแล้วไม่สบายขอบคุณครับพี่น้อง